มาครับเพื่อนๆครับติดตามคลิปวิเคราะห์จานฟุตบอลกันนะครับวันนี้มิสวินรายงานตัวครับช่องทีเด็ดมิสวินนะครับ7คู่7ตัวเหมือนเดิมครับ มารายงานตัวกันในค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night นะครับจันทร์ที่ 28 เมษายนครับไปเดือนเมษายนแล้วนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันลุยกันไปครับตามลุ้นตามเชียร์ฟุตบอลแบบมีข้อมูลกับช่องทีเด็ดมิสวินกันแบบนี้แล้วกันนะครับวันนี้ จัดมา7คู่7ตัวเหมือนเดิมนะครับคลิปลงทุกวันนะครับวันละ7คู่นะครับก็นำไปประกอบการตัดสินใจฟังแล้วก็คิดวิเคราะห์และเลือกเชียร์ได้เลยครับชอบเหมือนกันกระโดดตามมาไม่ชอบสวนทางได้เลยไม่มีปัญหาครับมิสวินนำข้อมูลความเคลื่อนไหวสถิติตัวผู้เล่นใดๆต่างๆนะครับรายละเอียดปลีกย่อยเล็กน้อยนำมาเป็นข้อมูลสำหรับการตามลุ้นตามเชียร์ฟุตบอลแล้วกันนะครับวันนี้7คู่7ตัวครับมีอูดิเนเซ่เจอโบโลญญานะครับเวโรนาเจอกายารีครับ แชมเปี้ยนชิพอังกฤษมีลีดเจอกับบริสตอลซิตี้นะครับโกเทนเบิร์กเจอ GAS ครับดินาโมบูคาเรสต์เจอกับ CSR ครูชนะครับเปโตลุนเจอฟาลุนคอนสตันตาและปิดท้ายที่เซกุนด้าดิวิชั่นอาร์เมเรียครับอดีตทีมของพี่มุ้ยเจอกับลาซิ่งเฟรอนนะครับ เป็น7คู่7ตัวในคลิปวิเคราะห์จานวันนี้นะครับก็มิสวินขอบคุณสำหรับการติดตามกันมาอย่างยาวนานเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนให้มิสวินด้วยแล้วกันนะครับติดตามกันไปฝากส่งให้เพื่อนๆได้ฟังกันบ้างกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็มิสวินฝากทีมงานไลน์แอดด้วยนะครับกับช่องทีเด็ดมิสวินครับแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงแอดมินของช่องทีเด็ดมิสวินนี่ก็เรียกว่าห้าวหาญครับข้อมูลไม่ธรรมดานะครับแอดมินบอกเลยครับว่าใครอยากได้ตัวทีเด็ดติดดาว แอดไลน์มาเลยครับที่ @ball456 ครับ @ball456 นะครับแอดไลน์เข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจัดตัวทีเด็ด VIP รอไว้ให้ครับลองไปทักทายกันดูนะครับย้ำอีกทีครับทักทายเข้าไปเลยครับที่ไลน์แอด @ball456 นะครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันเลยครับวันนี้7คู่7ตัวนะครับไล่เรียงกันที่กันโชเซอาก่อนนะครับอูดิเนเซ่ พบโบโลญญาครับไปติดตามครับกันโชเซอา2คู่นะครับมีอูดิเนเซ่เจอโบโลญญาก่อนแล้วกันนะครับเล่นที่บูเนจี้สเตเดียมครับบ้านของอูดินั่นเองนะครับ 5 ทุ่มครึ่งครับโบโลญญาบุกมาต่ออูดิเนเซ่นะครับ 0.5 ก็แต่สำหรับมิสวินเองเนี่ยมองว่า2ทีมไม่ได้ห่างนะใกล้เคียงกันพอสมควรเลยทีเดียวโบโลญญาดูดีกว่าในฤดูกาลนี้อูดิเนเซ่ดีฤดูกาลที่แล้วแต่ปีนี้ผลการแข่งขันไม่เป็นใจทั้งที่ตัวผู้เล่นเนี่ยแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับอูดิไม่ชนะใครมา5เกมติดแล้วครับ 5-6 เกมด้วยซ้ำ5นัดหลังสุดครับแพ้รวดเลยนะครับแพ้โตริโน่ 0-2 แพ้เอซีมิลาน 0-4 แพ้เจโน 0-1 ครับแพ้อินเตอร์มิลาน 1-2 แล้วก็แพ้เวโรนา 0-1 ส่วนทางกับโบโลญญานะครับชนะ3จาก5เกมหลังครับล่าสุดในโคปาอิตาเลียครับก็ชนะเอมโปลีมา 2-1 นะครับชนะอินเตอร์มิลาน 1-0 แพ้อตาลันต้า 0-2 เสมอนาโปลี 1-1 แล้วก็ชนะเอมโปลีในโคปาอิตาเลียนัดแรกในอีก 3-0 นะครับรวม2นัดนี้ชนะไป 5-1 นะครับ อูดิเนี่ยกุนซืออย่างคอซ่าลุนยาอิชเนี่ยแพ้มา5นัดติดอย่างที่บอกไปครับ คือตัวเจ็บจะมีทางด้านของลอเรนโซลูก้านะครับอเล็กซิสซานเชสมีผลเหมือนกันแหละนะครับแล้วก็เกมรับเป็นอิซักตูเล่กับจอร์แดนเซมูราครับรวมถึงตัวติดโทษแบนแนวรับอีกหนึ่งคนตัวหลักอย่างยากาบิยอนะครับปัญหาคือไปแพ้ซะจนเสียความมั่นใจหรือเปล่านะฮะ 3-5-2 แหละนะครับประตูเป็นมาดูก้าโอโคเย่ครับแนวรับ3คนเป็นโทมัสคิสเตนเซนลาตาโลจานิติแล้วก็อูมาโซเล่นะครับซึ่งก็ยังดูดีนะ วิงขวาเป็นคิงซี่เอฮิสบวยนะครับส่วนทางซ้ายก็เป็นฮัสซันกามาล่า3คนตรงกลางจริงๆก็เคี่ยวครับซันดี้ลอฟลิดเจสเปอร์คาสตอมแล้วก็เจเกนแอคเคเลนแคมป์หน้าคู่เป็นอาตูอาตาแล้วก็เอเกบาโบครับก็นี่แหละขาดหายไปเป็นโรเลนโชลูก้าเนี่ยสำคัญเลยทีเดียวดาวซันโว10ประตูของทีมนะครับส่วนโบโลญญาครับกุนซือวิเชนโซอิตาเลียโนนะครับ5นัดหลังคว้าชัยไป3ครับอย่างที่บอกไป ขาดแนวรับ2คนหลักๆจะเป็นนิโคโลคาซาเล่กับเอมิลโฮมส์ครับ 4-2-3-1 ประตูเป็นลูคัสโคลุปสกี้นะครับ back four เป็นคาราเบียแซมบูเคมาจอห์นลูคูมี่แล้วก็ชาลัมบอสลิโคยานิสนะครับมิดฟิลด์คู่กลางครับเตะตัดอยู่แล้วครับเลโมฟอยเลอร์กับมิเชลเอบิเซอร์นะครับตัวลุกดูดีครับดานเอนดอยแยนส์ออสการ์ดนะครับริคาโดออโซลินีและซานเตียโกคาสโตครับเป็น ศูนย์หน้าตัวเป้านะครับก็ยังมองว่าความมั่นอกมั่นใจแล้วกันแล้วก็โบโลญญาดูดีกว่าชั่วโมงนี้ครับแมตช์แล้วก็แหมกล้าที่จะต่อ 0.5 ด้วยโอเคมุมเดียวอาจจะมีมุมเสมอมิสวินเลือกให้เชียร์โบโลญญาในแฮนดิแคปออกมา 0.25 ครับและเลือกเชียร์โบโลญญาทีมเยือนครับมุมเสมอมีแต่ถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นโบโลญญาและคู่นี้จะยิงกันไม่เยอะจะชนะกันแค่เฉือนๆครับอีกหนึ่งคู่นะครับดูเวโรนาเจอกับทางด้านของกายารีนะครับก็เล่นกันที่ซาดิโอนมาอันโตนิโอเบนเตกอตินะครับบ้านของเวโรนาตี 1:45ครับก็ราคาแฮนดิแคปออกมาไม่มีใครต่อรองครับเสมอกันนะครับอยู่เวโรนาก็ต่อราคาไปหน่อยบวก10เท่านั้นเองนะครับเวโรนาไม่ดีเลยครับ4เกมหลังครับล่าสุดเนี่ยแพ้โรม่า 0-1 นะครับ เสมอเจนัว 0-0 ครับเสมอโตริโน่ 1-1 เสมอปาม่า 0-0 4เกมหลังไม่ชนะใครนะครับแล้วก็ชนะอูดิเนเซ่ 1-0 ครับส่วนชาวเกาะกายาลี่เนี่ย3เกมหลังก็ไม่ชนะนะครับแพ้ซะ2ด้วยครับแต่มันเป็นการเจอของแข็งนะครับแพ้ฟิโอเรนติน่า 1-2 อันนี้อยู่ใน ฟิโอเรนติน่านี่วันนั้นอยู่ในชุดของ ทีเด็ดมิสวินด้วยนะแพ้อินเตอร์มิลาน 1-3 มีอินเตอร์มิลานแน่นอนนะครับวันนั้นในวันที่แข่งกันนะครับเสมอบุรี 0-0 ครับก่อนหน้านั้นโอเคชนะมอนซ่า 3-0 แล้วก็แพ้โรม่า 0-1 แต่สังเกตได้ว่ากายาลี่ก็จะแพ้ฟิอออินเตอร์แล้วก็โรม่าซึ่งเป็นถามทีมแข็งนะครับ เจ้าถิ่นเวโรนาครับคุณซือเปาโลซาริติไม่ชนะมา4เกมอย่างที่บอกปัญหาของเขาคือพาเวลดาวิโดวิชอับดุลฮามานฮารุยแล้วก็แคสเปอร์เทงเตสเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับซึ่งเป็น3ตัวหลักครับ 3-4-2-1 ของพวกเขาประตูเป็นมันติโปนะครับแบ็ค แผงหลัง 3 คนเนี่ยใช้ดานิเล่กิลาดี้นะครับคอปโปล่าแล้วก็นิโคลัสวาเลนตินีขวาเป็นชัดชัวครับซ้ายใช้บราดาลิชมิดฟิลด์คู่กลางเป็นอังเดดูด้ากับสุอัตเซอร์ดานะครับ ตัวเตะตัดอยู่แล้วนะแล้วก็ตัวลุกใช้โทมัสชุสลอฟเล่นอยู่ด้านหลังอามินซากับดานิเอลมอสเกล่าครับส่วนดาวิเดนิโคล่ากุนซือชาวเกาะกายาลีจะขาดโรเบโตปิโคลี่กองหน้าตัวหลักที่ไปติดโทษแบนแล้วก็ติดที่ว่าเยลลี่มีน่าแนวรับคนสำคัญเนี่ยเจ็บอีกคนเดียวนะครับที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรครับประตูเป็นคาปิเล่ครับ back four แนวรับ3คนครับวางเป็นกาเบเล่ซัปป้านะครับปาโลมิโนแล้วก็เซบาสเตียโนลูเปโตนะครับขวาใช้ชอเตอาซ้ายเป็นทางด้านของตามาโชอาเจโลมิดฟิลด์คู่กลางเดโอล่ากับอองโตบังคุมบูครับตัวลุกเป็นนิโคลัสวิโอล่าคู่สุดหน้าเป็นซิโตลูบุมบูกับทางด้านของฟอริเนลโคแมนนะครับให้ได้ครับใกล้เคียงครับโอกาสก็ออกเสมอครับแต่มิสวินชอบคุณภาพผู้เล่นของกายาลีมากกว่าชี้ไปที่กายาลีไม่แพ้เป็นอย่างน้อยถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นกายาลีทีมเยือนและคู่นี้น่าจะยิงกันไม่เยอะเหมือนเดิมครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับต่อเนื่องเลยนะครับลีดจ่าฝูงครับเจอกับบริสตอลซิตี้ฉลองแชมป์ฉลองชัยที่อาราโรสในค่ำคืนนี้นะครับตี 2ตรงลีดดูดีกว่าครับเป็นต่อบริสตอลถึง 1.0 เลยทีเดียวบริสตอลลงเล่นในฐานะอันดับ 5 ด้วยซ้ำนะครับซึ่งพวกเขาเองก็มี 67 คะแนนนะครับมีคนที่เนี่ยตามมา 66 มีวอล 66 นะครับ ในส่วนของลีดเองเนี่ยชนะรัวๆมาเลยล่าสุดนี้สุดติ่งกระดิ่งโตกเลยครับชนะสโต๊กมา 6-0 ก่อนหน้านั้นเฉือนออกฟอร์ด 1-0 ชนะเปสตัน 2-1 ชนะโบโล 1-0 แล้วก็มีเสมอลูตัน 1-1 นะครับบิสตอร์เนี่ยไปแพ้ลูตันล่าสุดครับ 1-3 ก่อนนั้นชนะซันเดอร์แลนด์ 2-1 เสมอ QPR 1-1 ชนะเวสต์บอม 2-1 แล้วก็ชนะวัตฟอร์ด 2-1 ก็ยังถือว่าฟอร์มดีนะครับแต่เกมนี้ดานิเอลฟาเก้ก็จะจัดทัพเต็มๆยกเว้นพวกตัวบาดเจ็บอย่างทางด้านของโจเซฟรัตเวลน่าจะคนเดียวด้วยมั้งนะครับมีปาสการเซไลอีกคนหนึ่งที่เซลานที่เจ็บอีกคนหนึ่งนะครับที่เหลือก็อยู่ครับโยเอปิโลครับดาวซันโว19 ประตูในฤดูกาลนี้จะจับคู่กับเบเดนอารอนสันนะครับพร้อมที่จะลงสนามส่วนเลียมแมนนิ่งเนี่ยน่าจะมีพวกนักกี้เวลส์ครับที่เป็นหน้าเป้านะครับตัวสนับสนุนเป็นจอร์จเอที่กับแม็กซ์เบิร์กครับแต่ว่าภาพรวมดูแล้วก็แหมบุกมาเยือนในเกมที่ลีดอาจจะต้องการความ เรียกว่าเฮเฮกันแบบนี้นะก็ไม่น่ารอดครับ1สกอร์ของลีดเพิ่ม3คะแนนมีแน่นอนครับลุ้นสกอร์ที่2ของลีดยูไนเต็ดดีกว่าครับมากันที่ลีกสวีเดนนะครับโกเทนเบิร์กครับทีมอันดับ6ครับเจอกับ JAS นะครับทีมอันดับ10เล่นที่บ้านของโกเทนเบิร์กครับกัมล่าอุเลวีนะครับโกเทนเบิร์กต่อนิดหน่อยครับ 0.25 ถึง 0.5 มีเกมเตะเที่ยงคืน10นาทีนะครับ เจอกันในบ้านเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยนะครับตุลาคมปีที่แล้วโกเทนเบิร์กก็สอย JAS ไป 2-0 แบบนิ่มๆนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดก็ถือว่าโกเทนเบิร์กชนะ 3 แพ้ 2 ครับล่าสุดชนะนอร์คอปปิ้งมา 3-2 แพ้ฮักเคน 2-3 นะครับในออสวินคามทั้งหมดนะครับชนะวานาโม 1-0 ชนะฮัมสตัด 1-0 แล้วก็มีแพ้ฮัมมาบี้ 0-4 ส่วน JS เนี่ยไม่ชนะใครมา 2 เกมติดแล้วครับล่าสุดเสมอบรอมาปอคาน่า 1-1 เสมอเยคาเดน 0-0 นะครับชนะเดเกอร์ฟอร์ด 2-0 เสมอมาวี่ 1-1 แล้วก็แพ้ AIK โซนา 0-1 นะครับฟอร์มเหวี่ยงกว่านิดหน่อยนะครับสำหรับทีมเยือนก็เป็นทางด้านของโกเทนเบิร์กนะครับเกมนี้ก็จะวาง 4-3-3 เหมือนเดิมครับอีมานมาโควิช แม็กเฟงเกอร์กับโตเบียสไฮส์ครับจะเป็น3ประสานในแดนหน้านะครับ3คนเนี่ยลงทั้ง5นัดแรกของฤดูกาลนี้เนี่ยเฟงเกอร์กดไป5ประตูแล้วนะครับก็ถือว่าอันตรายเต็มๆครับส่วน GAS นะครับ จะขาดทางด้านของเวดินโทมัสสันนะครับติดโทษแบนครับรับแดงตรงจากเกมนัดที่แล้วลงไม่ได้นะครับเกมนี้ตัวรุกใช้กุสตาฟลุนเกรนครับอิบราฮิมราดีอาบาเต้นะครับกดไป3ประตูจาก5เกมแล้วก็โชวานี่อามัดคาริโยครับก็จะ3ประสานในเกมนี้ให้กับ GAS ครับก็ต้องชี้ที่เจ้าถิ่นแล้วครับทางด้านโกเทนเบิร์กดูดีกว่าครับ1สกอร์สำหรับชนะ GAS ไม่มีปัญหาแน่นอนครับคู่ที่5นะครับมาต่อที่ลีกาวันโรมาเนียนะครับเป็นทางด้านของดินาโมบูคาเรสต์ครับทีมอันดับ5เจอกับเซียซาครูซครับทีมอันดับ3ก็2ทีมใหญ่ของประเทศอยู่แล้วนะครับในกลุ่มลุ้นแชมป์กลุ่มบนครับแต่กันตีหนึ่งนะครับที่อารีนาเนชั่นนาล่านะครับบ้านของดินาโมบูคาเรสต์ในกรุงบูคาเรสต์นั่นเองครับแต่ครูชเองเนี่ยบุกมาเป็นต่อถึง 0.5 หรือว่าครึ่งเสาไฟฟ้าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะว่าไปเนี่ยนะครับ5เกมหลังครับครูชไม่แพ้ดินาโมบูคาเรสต์นะครับในการเจอกันนะครับอุ้ย7เกมหลัง8เกมหลังด้วยนะครับโอ้ครูชนะมาตลอดเลยครับถ้าจะรวมไม่แพ้เนี่ย10เกมหลังเลยครับไล่ตั้งแต่ฤดูกาล 2019-2020 ครับครูชไม่แพ้เลยนะครับเจอกับดินาโมบูคาเรสต์ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือเยือนครับ ชนะกับเสมอเท่านั้นนะครับเกมล่าสุดในบ้านของครูชเนี่ยครูชกดดินาโมบูคาเรสต์ไป 3-1 ส่วนบ้านของดินาโมบูคาเรสต์ฤดูกาลที่แล้วปลายฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับ บุกไปเสมอกัน 1-1 นะครับแล้วก็2นัดติดนะครับที่คุณเล่นในบ้านชนะ 3-2 กับ 4-0 นะครับแล้วก็บ้านของดินาโมบูคาเรสต์ครับเสมอกัน 1-1 นั่นหมายถึงว่า5เกมหลังเนี่ยไม่ชนะครูซไม่แพ้แล้วก็รวมไปถึง10เกมหลังด้วยนะครับโอ้โหเสียครูซไม่แพ้ดินาโมบูคาเรสต์เลยแต่ปัญหาคือวันนี้ครูซต่อ 0.5 นี่แหละนะครับว่าจะออกแบบไหนอย่างไรนะครับดินาโมบูคาเรสต์กำลังเป๋อยู่หน่อยนะครับล่าสุดแพ้ไคว่า 0-2 ในเกมลีกนะครับลงในลีกาวันนะครับก่อนหน้านั้นชนะยูนิเวอร์ครูซ 4-2 แพ้ลาปิดบูคาเรสต์ 0-1 นะครับแพ้เซอัวบูคาเรสต์ 1-2 แพ้ครูซ 1-3 นะครับขณะที่ซีอาครูซเองเนี่ยชนะคอนเซนต้าครับ 4-1 ชนะเซอูบูคาเรสต์2แพ้เซอูบูคาเรสต์ 2-3 นะครับเสมอลาปิดบูคาเรสต์ 1-1 ชนะยูนิเวอร์ซิทานเทียไคว่า 2-0 นะครับแล้วก็เสมอทางด้านของไคว่าในเกมแรกในโรมาเนียคัพเนี่ยนะครับอีกหนึ่งนัดเนี่ยนะครับเป็นโรมาเนียคัพเสมอกัน 1-1 นะครับ ดินาโมบูคาเรสต์เจ้าบ้านเนี่ยนะครับมีตัวหลักๆที่พอจะคุ้นหูคุ้นตาก็จะเป็นคาตาลินซียานครับจะเป็น playmaker นะครับเล่นอยู่ด้านหลังทางสติเป้เปลิชานะครับซึ่งก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยส่วน 4-3-3 ของซีอาคูดครับจะเป็นมุนเตนูครับ ดาวซัลโวของทีมนะครับเล่นหน้าเป้าขนับข้างมีทางด้านของเบนนี่เอ็งโกโลโลนะครับกับทางด้านของเบนนี่กามาล่าครับซึ่งก็ดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับเลือกเสี่ยงเซียอาคูดครับแต่ว่าคู่นี้ก็อาจจะไม่ห่างครับบอลน่าจะเรียกว่ายิงกันไม่เยอะแต่จะเป็นทางด้านของทีมเยือนถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นซีบาคูดบุกมาชนะได้แบบเฉือนๆครับอีกหนึ่งคู่เป็นกลุ่มตกชั้นนะครับเปโตลุนนะครับเจอกับฟาลุนคอนเซนต้านะครับเกมเตะ4 ทุ่มที่อีลีเอโออาน่าบ้านของเปโตลุนนะครับเจ้าถิ่นเปโตลุนก็เป็นต่อ บวก10หรือว่าต่อเสมอต่อราคาแล้วก็มี 0.25 แบบได้เต็มนะครับเปโตลุนเองเล่นในบ้านนัดล่าสุดที่เจอกับฟาลุนนี่ก็ไม่ชนะนะครับเสมอ 1-1 แต่ก่อนหน้านั้นชนะได้ 3-2 ครับแล้วก็มีแพ้ 1-3 นะครับเป็น3เกมหลังที่เจอกันในบ้านของเปโตลุนนะครับแต่ว่าฟอร์มตอนนี้มันสวนทางครับเปโตลุนกำลังมาดีนะครับชนะกเลบูซาวมา 4-0 ชนะเฮอร์มันสตัด เสมอเฮอร์มันสตัด 1-1 นะครับชนะเซฟซี่ 2-1 เสมอยูเนเลียโซโบเซีย 0-0 แล้วก็ชนะเซโอบูคาเรส 2-0 ในเกมอุ่นเครื่องนะครับนั่นหมายถึงว่า5เกมหลังพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับขณะที่ฟาลุนคอนซันซ่าเองเนี่ยไม่ดีครับโรมาเนียครับแพ้ครูซ 1-4 นะครับเมื่อกี้ที่บอกผลของครูซไปนะครับก็ ตกรอบไปนะครับเสมอเฮอร์มันสตัด 1-1 ในเกมลีกา 1 นะครับ ชนะเซฟซี่ 4-1 เสมออูนิเซสโลโบเซีย 1-1 แล้วก็ชนะ ใน โรมาเนียครับรอบก่อนหน้านั้นที่เข้ารอบมาได้เนี่ยก็ชนะอาบายูเลีย 3-0 แต่ก็สุดท้ายตกรอบอยู่ดีนะครับเปโตลุนเอง 4-1-4-1 เนี่ยมีวาเลนตินจอร์จี้ครับเกเกโกชาร์ฟครับเป็น2 playmaker นะครับที่จะเล่นทางด้านริมเส้นแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นคริสเตียนอิโรบิโซนะครับส่วนฟาลุนคอนเซซ่าตัวเราไม่ได้ดีมากนักอยู่แล้วนะครับหน้าเกมลุก3คนในระบบ 3-4-3 เป็นอเล็กกิกอยานครับเดนิสอลิเบกลูก้าบาเซนูนะครับจะเป็น3ประสานแดนหน้านะครับโดยมีคู่กลางอย่างยานูวินยากับวิกเนอร์ดีซานครับเป็น2ห้องเครื่องตรงกลางครับแต่เปโตลุนผลงานดูดีกว่าในช่วงหลังนะครับโอกาสออกเสมอมีครับไม่เสียหายอะไรเลือกเชียร์เจ้าถิ่นเปโตลุนถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นเจ้าบ้านเปโตลุนครับปิดท้ายคู่ที่7ที่เซกุนดาดิวิชั่นนะครับอาเมเลียเจอกับลาซิ่งเฟรยอนนะครับอาเฟรอนนะครับอาเมเลียอันดับ8ครับลาซิ่งเฟรอนแย่เลยครับอยู่กลุ่มล่างเลยครับอันดับที่21เตรียมตกชั้นนะครับแต่ตี 1:30เล่นที่ยูดีอาเมเลียสเตเดียมนะครับอาเมเลียเลยเป็นต่อไกลถึง 1.5 เลยทีเดียวนะครับแต่ผลงานของอาเมเลียเองนี่ก็แพ้ชนะสะดุดไปนะครับแพ้เกซันยอน 1-4 ครับชนะกาเกนาอากาตาเกนา 2-1 แพ้กานาดา 1-3 ชนะเลเมนเต้ 1-0 แพ้บูกอส 1-3 ครับไม่คงเส้นคงวาเลยส่วนลาซิงเฟลอนเนี่ยแพ้มารัวเลยนะครับแต่เกมล่าสุดเนี่ยมาชนะเอเดนเซ่ได้ 1-0 ก่อนหน้านั้นแพ้โอเบโด 0-3 แพ้เอเช่ 0-1 แพ้คอรุนยา 0-1 แล้วก็แพ้มาลาก้า 0-2 นะครับเราคอรุนยานี่เห็นชื่อแล้วก็แอบคิดถึงนะตกมาอยู่ในลีก 2 ซะได้นะครับอาเมเลียวันนี้จะขาดดิออนโลปี้ครับกองกลางตัวหลักเลยติดโทษแบนนะครับแล้วก็ทางด้านของอิดิซูบาบ้ากับซูมี่ที่เจ็บเหมือนเดิมนะครับตัวลุกก็จะมีหลุยส์ซัวเรสเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็มีลูคัส โรเบโตเน่รวมไปถึงนิโก้ เมลาเมดครับเป็น3ประสานในเกมรุกนะครับส่วนลาซิ่งเฟลอครับตัวไม่ดีอยู่แล้วนะครับหลุยเปเรอาไอตอบูนูเอลโรเบลกอเรอาครับพวกนี้ยังเจ็บต่อเนื่องนะครับก็จะมีโคชูดอริโออัลบาซานเอเบเปนย่าเป็น3ประสานเล่นอยู่ด้านหลังสุดหน้าตัวเป้าอย่างอาบาโรกิมิเนสนะครับแต่ว่าดูแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าจะน่ากังวลใจครับลุ้นสกอร์ที่2ของอาเมเรียดีกว่าครับอาเมเรียทำได้ครับสกอร์ที่2ในเกมนี้ครับสรุปนะครับวันนี้ค่ำคืนวันจันทร์นะครับ28เมษายนนะครับ7คู่7ตัววันนี้ก็อาจจะบอลเล็กบอลน้อยผสมแทรก แผกเล็กเข้าไปนิดหน่อยนะครับแต่ไล่เรียงกันไปแบบนี้แล้วกันนะครับมิสวินมองว่าอูดิเนเซ่ครับ ถึงขั้นชนะเลยครับต้องกลับมาได้แล้วครับแพ้หลายเกมแล้วคุณภาพไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะโบโลญญาได้นะครับ กายาลี่ครับจะไม่แพ้เวโรนาเป็นอย่างน้อยนะครับแฮนด์แคปเป็นต่อก็จริงแต่ดูด้วยนะครับที่ 0.25 ก็พอนะครับถ้าปิดประตูแพ้ครับโอกาสชนะจะเป็นกายาลี่นะครับลีดครับลุ้นประตูที่2ครับเหนือบริสตอลซิตี้นะครับโกเทนเบิร์กครับในบ้านครับจะเป็น3คะแนนเหนือ GAIS นะครับขณะที่ทางฝั่งของ โรมาเนียนะครับ CFR ครูซครับบุกไปเยือนดินาโมบูคาเรสต์ครับแข็งเจอเจ๋งแล้วกันครับแต่ครูซจะไม่แพ้ออกมาครับมีผู้ชนะจะเป็นทีมเยือนครับครูซจะบุกชนะดินาโมบูคาเรสต์ครับเป็นตัวเจ้าบ้านนะครับในโซนกลุ่มล่างนะครับก็หนีตกชั้นจะเป็นฝ่ายที่จะเอาชนะฟารุนคอนซันต้าครับแล้วก็ทางฝั่งของเซกุนดาดิวิชั่นนะครับอามาเรียครับอดีตทีมของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาจะเอาชนะลาซิ่งเฟลอได้สำเร็จครับก็ทั้งหมดคือ7คู่นะครับในคลิปวิเคราะห์จานคลิปนี้นะครับ7คู่7ตัวครับมิสวินลงคลิปทุกวันนะครับเหมือนเดิมครับยังไงใครติดตามฟังกันอยู่แล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องทีเด็ดมิสเตอร์วินด้วยแล้วกันนะครับมิสวินขอบพระคุณนะครับกดกระดิ่งเตือนไว้เลยครับคลิปลงทุกวันลงแล้วก็จะได้รับฟังรับชมประกอบการตัดสินใจในการตามลุ้นตามเชียร์ฟุตบอลต่อไปนะครับช่วงท้ายครับกดไลค์กดแชร์แล้วมิสวินฝากด้วยนะครับเข้ากลุ่มกันมาครับร่วมกลุ่มกับทีมงาน LINE แอดนะครับช่องทีเด็ดมิสวินครับที่แอดบอล456ครับแอดไลน์มาได้เลยครับ @ball456 นะครับทีมงานแอดมินดูแลตลอด24ชั่วโมงนะครับเกมกิจกรรมของรางวัลแจกเพียบครับทักไลน์เข้ามาได้เลยครับ